สวัสดีนักเรียนชั้นม.6 ทุกคนนะครับ วันนี้ครูก็จะมา สอนนะครับในเรื่องของลำดับอนันต์นะครับ ก่อนที่เราจะไปรู้จักเกี่ยวกับ ลำดับอนันต์เต็มๆแล้ว วันนี้นักเรียนจะต้องมาวิเคราะห์ให้เป็นก่อนว่าลำดับแบบใดเป็นลำดับอนันต์ลำดับแบบใดเป็นลำดับจำกัดนะครับ เดี๋ยวนักเรียนไปดูในใบงานที่ครูส่งไว้ใน เฟซกลุ่มนะครับ หน้าที่1เลยครับเรื่อง ลำดับอนันต์ตรงนี้ นะครับ มาดูทีละข้อกัน เวลาเราจะพิจารณาครับนักเรียนว่าลำดับใดเป็นลำดับจำกัดลำดับใดเป็นลำดับอนันต์ มันมีข้อสังเกตอยู่ ให้นักเรียนเห็นนะครับอย่างเช่นข้อที่1นะครับ นักเรียนสังเกตว่า มันเริ่มที่4 8 16 32และจบที่512ตรงนี้นักเรียนแก้ให้ครูด้วยนะครับจบที่512ดังนั้นข้อนี้จึง เลือกว่าเป็นลำดับจำกัดเพราะมันสิ้นสุดอยู่ที่พจน์สุดท้ายคือ512นั่นเอง นะครับมันเป็นลำดับอย่างไรนั้นนักเรียนลองสังเกตดูนะ4ไป8 8ไป16 16ไป32แบบเนี้ย แต่ละพจน์คูณด้วย2หมดเลยใช่ไหมครับนักเรียนก็ทำนายได้ว่าลำดับในอนาคต ก็จะต้องคูณด้วย2คูณด้วย2ต่อไปเรื่อยๆนะครับ เรายังไม่วิเคราะห์ก่อนนะว่าข้อนี้เป็นลำดับประเภทใด เป็นลำดับเลขคณิตหรือเลขาคณิตที่นักเรียนเคยเรียนมาแล้วนะครับเราจะมาดูแค่ว่าเป็นลำดับจำกัดหรืออนันต์ก่อน ข้อที่2นะครับนักเรียนลองดูครับ2 4 6 8 จุดจุดจุด 1,000 ข้อนี้หลัง 1,000 ไม่มีต่อแล้วดังนั้น 1,000 เป็นพจน์สุดท้าย นะครับพจน์แรกคือ2ข้อนี้จึงตอบว่าลำดับ จำกัดนั่นเอง ไปต่อข้อที่3ครับ ข้อที่3นะครับเริ่มที่10 20 30ไปเรื่อยๆถึง10คูณ n และไปต่อเรื่อยๆต่อไปอีก นักเรียนสังเกตเห็นจุดจุดจุด3ตัวตรงนี้ นะครับมันแสดงว่าอะไรมันแสดงว่ายังคงมีพจน์ต่อไปเรื่อยๆอีกนะดังนั้นข้อนี้แน่นอนครับจะต้องเป็นลำดับ อนันต์ พิจารณาจาก ยังมีพจน์ต่อไปเรื่อยๆนะครับจุด3จุดต่อไปต่อท้ายนั่นเอง ข้อที่4ครับ -15 -10 -5 0 5ไม่มีจุดจุดจุดต่อเห็นไหมนักเรียนก็จะไม่เห็นว่ามีแบบนี้ถ้ามีอย่างนี้คือพจน์ คือลำดับอนันต์แต่ว่าข้อนี้มันจบที่5ครับข้อนี้จึงตอบลำดับจำกัดนั่นเอง นะครับ แล้วมันเป็นอย่างไรล่ะในลำดับข้อนี้มันเปลี่ยนแปลงอย่างไรมีความสัมพันธ์กันอย่างไรนะครับข้อนี้พจน์ที่1ไปพจน์ที่2บวก5เข้าไปใช่ไหมได้10ลบ10ลบ10บวกอีก5ได้ลบ5ลบ5บวกอีก5ได้0 0บวกอีก5ได้5นั่นเองเห็นไหมนักเรียนก็จะพบว่านักเรียนสามารถหาพจน์ต่อไปได้โดยใช้5บวกเข้าไปเรื่อยๆในลำดับข้อนี้นะครับ ต่อไปข้อที่5ครับ an เท่ากับ2กำลัง n ลบ1เมื่อไหร่ก็ตามครับนักเรียน n ในเรื่องนี้นะครับ n ในเรื่องนี้ จะเป็นสมาชิกของ จำนวนเต็มบวก ทุกข้อเลยยกเว้นเขาจะกำหนดมาให้ นะครับ สมาชิกของจำนวนเต็มบวกคืออะไรจำนวนเต็มบวกก็คือจำนวนนับนั่นเองเริ่มที่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12นับไปเรื่อยๆครับนับไป แบบไม่มีที่สิ้นสุด ดังนั้นข้อนี้ครับ เมื่อเราแทน n เป็น1 2ก็กำลัง1ด้วย ได้2 2ลบ1เหลือ1นี่คือพจน์แรกของเรา1นะครับ ต่อไปพจน์ที่2นักเรียนก็เอา2แทนลงไป2กำลัง2ได้4 4ลบ1เหลือ3ครับ ต่อไปครับหาพจน์ถัดไปอีกเอาพจน์ที่3ใช่ไหมก็เอา3ใส่ลงไป a 3เท่ากับ2กำลัง3ลบ1 2กำลัง3ได้8 8ลบ1เหลือ7มันก็จะเป็นความสัมพันธ์ตามพจน์ที่ n ตรงนี้ออกมานะครับและนักเรียนก็ยังสามารถหาต่อไปได้เรื่อยๆเพราะ n ของเราคือจำนวนเต็มบวกหรือจำนวนนับนั่นเอง นะครับดังนั้นข้อนี้จึงเป็นลำดับอนันต์ ต่อไปครับข้อที่6ข้อที่6 an เท่ากับเศษ1ส่วน2กำลัง n เมื่อ n เท่ากับ1 2 3ไปเรื่อยๆถึง20ข้อนี้เห็นชัดเจนแล้วว่า n เขากำหนดมาให้ว่า1ถึง20ดังนั้นข้อนี้จึงตอบว่าเป็นลำดับจำกัดนั่นเองนะครับ ข้อที่7 an เท่ากับ cos n pi cos n pi มันเป็นยังไง cos n pi นะครับนักเรียนลอง n ในข้อนี้มันเป็นจำนวนเต็มบวกอยู่แล้วนะมันไม่มีที่สิ้นสุดอยู่แล้วดังนั้นข้อนี้ทำนายได้เลยว่ามันต้องเป็น ลำดับอนันต์ครับเพราะว่า n มันหาได้เรื่อยๆเมื่อ n เป็น1 n เป็น2 n เป็น3เราก็ยังคงใส่เข้าไป ในพจน์ทั่วไปตรงนี้ได้นะครับมันยังหาค่าของแต่ละพจน์เนี่ยได้เรื่อยๆ ดังนั้นเราลองมาหาค่ากันดูนะครับในกลุ่มที่เรียนแล้วก็มาทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งก็ยังดี นะ ดังนั้น สักครู่ ครูจะใช้วงกลม1หน่วย นะครับ จะใช้วงกลม1หน่วยในการพิจารณา เอาใหม่เอาใหม่ ไม่กลมเลย โอเคนะครับดังนั้นวงกลม1หน่วยครับนักเรียนจะต้อง ทบทวนนิดนึง แกนนี้แกน x แกนนี้แกน y นะครับ ค่าของ cos เนี่ยเราจะดู แกน x เป็นสำคัญนะครับถ้าเป็นค่า sin เมื่อไหร่ให้ดูแกน y ดังนั้นค่าของเราจะปรากฏอยู่2จุดตรงนี้ครับจุดตัด2จุดตรงนี้ นะ cos x sin y ดังนั้นวงกลมนี้บอกแล้วเป็นวงกลม1หน่วย1หน่วยไปทางแกน x ตรงนี้ x ต้องเป็น1 y ต้องเป็น0จุดฝั่งนี้ จุดฝั่งนู้นก็จะเป็น x เป็นลบ1 y เป็น0นั่นเอง นะครับนั้นค่าของค่า cos เนี่ยเราจะดูแค่ x เท่านั้นมันก็จะมี x เป็น1กับลบ1ให้เราเห็น มาเริ่มกันนะครับถ้า a 1เราก็จะได้เป็น cos 1 พายใช่ไหม cos 1 พายนักเรียนต้องจำให้ได้ว่า1พาย พายนึงครับมีค่าเท่ากับ180องศา ดังนั้น cos 1 พายเราดูจากตรงไหนตรงนี้คือ0พาย ใช่ไหม1พายแล้วก็ หมุนไปครับ ปื๊ดไปฝั่งนู้นครับนี่คือ1พาย ดังนั้นพจน์แรกของเราคืออะไรพจน์แรกของเราคือ ลบ1ไปพจน์ที่2ครับพจน์ที่2เราก็เอา2แทนลงไปที่ n 2พจน์ที่2ได้ n ได้ cos 2พาย cos 2พายอยู่ไหน1พายคือเส้นสีเหลือง เมื่อสักครู่นี้นี่เส้นนี้นะครับทีนี้2พายแหละครับก็ต้องหมุนต่อใช่ไหม ก็หมุนต่อไปนะครับหมุนต่อไปปื๊ดมาฝั่งนี้ เราก็จะได้ว่า ค่า cos คือค่า x มีค่าเป็น1ไปครับต่อไป3พายครับ พจน์ที่3ครับก็3พาย3พายก็จะปื๊ดไปฝั่งนี้อีกทีหนึ่ง นั่นมันก็จะได้เป็นลบ1 4พายแหละครับ เกิดความสัมพันธ์แล้วใช่ไหม4พายก็ต้องเป็น1 5พายก็เป็นลบ1 6ก็เป็น1มันก็จะสลับไปแบบนี้เรื่อยๆไปนะครับจนกว่า n จะหมดซึ่งมันไม่หมดเพราะว่า n ในที่นี้มันเป็นจำนวนเต็มบวกนั่นเองนะครับ ต่อไปครับข้อที่7ข้อที่8ข้อที่8ครับ ข้อสังเกตของข้อที่ 8 คือ n ตัวเนี้ย มันสิ้นสุดอยู่ที่ 10 ดังนั้นข้อนี้เลือกได้เลยใช่ไหมเลือกได้เลยว่าเป็นลำดับจำกัด ข้อที่ 9 มี n ไหมนักเรียนต้องสังเกตดู n ไม่ได้บอกมาแสดงว่าเรายังคงใส่ n ได้เรื่อยๆดังนั้นข้อนี้เป็นลำดับ อนันต์ ข้อที่ 10 ก็เช่นเดียวกันใช่ไหมครับก็จะได้เป็นลำดับ อนันต์นะครับ นี่คือทั้ง 10 ข้อ แรกของเรานะครับพิจารณาได้ไหมว่าเป็นลำดับจำกัดหรือลำดับอนันต์ดูจากตรงไหนข้อสังเกตนะครับมีให้นักเรียนเห็นอยู่แล้วข้อสังเกตคือจุดจุดจุดหรือไม่ก็ที่ n ใช่ไหม ถ้าไม่มีก็จะเป็นลำดับจำกัด นั่นเองนะครับ ต่อไปครับมาดูที่หน้าที่ 2 กัน หน้าที่ 2 ข้อที่ 1 นะครับ แบบหน้าที่2เนี่ยเราจะใช้ในการหาลำดับ นะครับให้นักเรียนพิจารณาหาลำดับจากพจน์ทั่วไปพจน์ทั่วไปคืออะไรนี่ครับพจน์ทั่วไป ตรงนี้ครับ พจน์ทั่วไปหรือพจน์ที่ n เขาจะเรียกอย่างนี้นะครับ พจน์ทั่วไปหรือพจน์ที่ n ดังนั้น เวลาเราจะหานักเรียนต้องอ่านโจทย์ดูโจทย์ในข้อนี้นะครับเราจะหา5พจน์แรกดังนั้นสิ่งที่เราจะหาก็คือพจน์ที่1 2 3 4 และ 5 สัญลักษณ์แทน พจน์ที่เท่าไหร่ก็คือ a ครับ a ห้อย1คือพจน์ที่1 a ห้อย2คือพจน์ที่2แล้วเราทำอย่างไรกับมันนะครับถ้าเราจะหาพจน์ที่1นักเรียนก็ a ห้อย1ใช่ไหมดังนั้นตอนนี้ n ของเราคือ1แล้วก็เอา1ไปแทนที่ n ทั้งหมดใช่ไหมนักเรียนก็จะมี1อยู่แทนที่ n ตรงนี้ นะ n อยู่ตรงไหนนักเรียนก็1ไปแทน นักเรียนก็จะได้เป็น1กำลัง2ได้1คูณ4ได้4ลบ1เหลือ3ตอบ3ส่วน2 a 2ก็เช่นเดียวกันนักเรียนก็เอา2แทนที่ n ครับมี n อยู่ด้วยกัน2ที่คือใต้ a ตรงนี้กับ n ข้างบนนู้น นักเรียนก็เอา2แทนลงไปนักเรียนก็จะได้ a 2เท่ากับ4คูณ2กำลัง2ลบ1 2กำลัง2ได้4 4คูณ4เป็น16ลบ1เหลือ15ส่วน2ครับ นะพจน์ที่3เพื่อนๆหลายคนนะก็หาแล้วนะครับนักเรียนลองหาดูครับ ตรงนี้ข้อที่3 a 3ได้เท่าไหร่ a 4 a 5นะ จากโจทย์นะครับ ตรงไหนที่เป็น n เราก็จะเปลี่ยนเป็นเลข 3 นะ ในข้อนี้เราไปหา a 3เท่ากับ 4 คูณ 3 กำลัง 2 ลบ 1 ส่วน 2 นะครับ 3 กำลัง 2 ได้ 9 9 คูณ 4 เป็น 36 ลบ 1 เหลือ 35 ส่วน 2 นั่นเองนะครับ พจน์ที่ 4 พจน์ที่ 5 ไปลองทำดูนะครับนักเรียน แล้วก็เอามาสรุปนะข้างล่างก็ดังนั้น 5 พจน์แรกของลำดับนี้คือ 3 ส่วน 2 15 ส่วน 2 35 ส่วน 2 อะไรพจน์ที่ 4 อะไรพจน์ที่ 5 อะไร นักเรียนก็ใส่ต่อไปนะครับ นักเรียนก็จะได้ 5 พจน์แรกของลำดับนี้แล้วนะ แล้วก็การบ้านที่ครูให้เพื่อนๆไว้แล้วนะครับ ก็คือข้อที่ 2 3 และ 4 ตรงนี้นะ นะครับ ให้นักเรียนหา 4 พจน์แรกของ a n เท่ากับ 2 กำลัง n ลบ 1 หา 5 พจน์แรกของ a n เท่ากับ 3 กำลัง n 3 n ลบ 2 และข้อที่ 4 ครับหา 4 พจน์แรกของ a n เท่ากับ 3 n กำลัง 2 ลบ 4 นะครับ นักเรียนก็ไปหามาแล้วก็ลองทำดูนะครับ เดี๋ยวในคาบครูก็จะเฉลยให้นักเรียนได้ดูกันว่าที่เราทำมานั้นถูกต้องหรือไม่นะครับ โอเคครับสำหรับคาบนี้ครูก็ไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ